แต่อันนี้พี่จะเลือกเป็นไม่ใช่เพจแต่ว่าช่างมันเถอะค่ะมันไปแล้ว <laughs> มันไปแล้ว อ่ะ พี่จ๋าฝาก อันนี้จะไป ของ จะโทรเหรอ อ๋อได้โทรไปเลยก็ได้ค่ะโอเคทุกคนเรามาถึงนะจุดนี้แล้วเรามาไลฟ์กันนะซึ่งพี่จะคุยค่ะพี่จะคุยเรื่องของพี่ขอ pin วิดีโอตัวเองให้ on top ก่อนไม่งั้นมันจะไม่เห็นนะคะ แล้วตอนนี้พี่จะเริ่มทำการตามแล้วนะคะทุกคน พี่จะได้หน้าใหญ่ที่สุดกว่าใครนะทุกคนโอเค เดี๋ยวขอเช็คภาพเช็คเสียงนิดนึงนะ ช่วยเช็คภาพเช็คเสียงว่าโอเคพี่ก็ลืมเอาโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งมานะคะ ซึ่งนะคะวันนี้พี่จะคุยเรื่อง my กับ mine ทุกคนนะคะเพราะว่าพี่เห็นตอนที่พวกหนูเรียนสรรพนามแล้วตรงนี้เป็นประเด็นที่มีความน่าสนใจมากนะคะ ตอนนี้หนูอยู่กับอะไรพี่ทวนก่อนนะตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับเรื่องของกริยา3ช่องนะคะทุกคนในซูมกำลังอยู่กับเรื่องกริยา3ช่องไม่แน่ใจจำกันได้ไหมอัลมอนเปิดไมค์นิดนึงจำได้ไหมลูกว่าตอนนี้อยู่กับเรื่องอะไรนะ อยู่กับเรื่องอะไรนะอัลมอนเปิดไมค์ได้ไหมครับ
ครับ
เราเรียนเรื่องอะไรกันอยู่ เราเรียนเรื่องอะไรอยู่ที่เราท่องอ่ะ speak spoke spoken อ่ะเราเรียนเรื่องอะไรอยู่ อย่างแรกเลยเวลาเราเรียนเรื่องกี่ยากี่ช่อง
กริยา
กริยาสามช่อง
กี่ช่อง สามช่องอ่ะ ช่วยคุยมาก่อนช่อง สองใช้กับเวลาช่วงไหนช่องสองใช้กับเวลาช่วงไหน
อดีต
ลดอันนี้เสียงใครเอ่ย
หนูเองค่ะ
หนูเองนี่คือใครคะ
คิตตี้
อุ้ยเดี๋ยวนี้ไม่ธรรมดานะเนี่ยคิตตี้เนี่ย อ้าวคิตตี้เปิดกล้องได้นะคะ ก็คือใช่ช่องสองคืออดีตโอ้โหพี่น้ำตาไหลพรากเลยคิตตี้ตอบได้ว่าช่องสองคืออดีตเนี่ยอย่างน้อยๆการเข้ามามันก็ใช่ไหมมันก็ดีขึ้นชีวิตเราก็ดีขึ้นไปทุกวันทุกวันนะคะเนี่ยคือช่องสองเราจะใช้กับอดีตดีมากอ่ะโอเคตอนนี้เราก็ต้องฝึกจำกริยาสามช่องให้ได้ในระดับของหนูโฟกัสไปที่กริยาช่องที่2เนาะประมาณนั้นนะคะช่อง1ก็คือจะเป็นปัจจุบันช่อง2ก็คือจะเป็นอดีตนะคะทีนี้วันนี้ค่ะพี่ไม่ได้มาคุยเรื่องกริยาค่ะแต่มีอีกประเด็นหนึ่งค่ะที่ชอบออกข้อสอบอ๋อ สุทธิสิทธิ์เรืองหุ่น สุทธิสิทธิ์เรืองหุ่นฮีโร่ เรียนผู้เรียนคลาสบ่ายเดี๋ยวพี่ไปกดไลค์กด love เดี๋ยวพี่ตอบคอมเมนต์ให้นะอ่ะว่าอันนี้แซวแซวนะคะวันนี้ค่ะเราจะคุยกันถึงเรื่องของ my กับ mine ค่ะ อันเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องของกริยาแต่มันเป็นเรื่องของศัพท์ อะไรลูก เติมคำในช่องว่างสรรพนามดีมากค่ะทุกคน
สรรพนามค่ะ
มันคือสรรพนามค่ะ ทีนี้พอเป็นสรรพนามปุ๊บเนี่ย พี่ถามว่า my กับ mine ต่างกันอย่างไร ไม่รู้มีใครตอบได้เปล่า หรือพี่จะต้องไปสาวเรื่องราวมาตั้งแต่เริ่มต้น อ่ะ น้องนีนตอบเลยค่ะ น้องนีนค่ะ เปิดไมค์ลูก เปิดไมค์ได้ไหมคะ เปิดไม่ได้พิมพ์ในช่องแชทค่ะ เปิดไมค์พี่นิดนึงค่ะ เอาน้องนีนเปิดไมค์ได้ไหมลูก เดี๋ยวพี่เปิดให้ ถ้าหนูเปิดไม่ได้ อ่ะ คืออะไร คืออะไร my กับ mine ค่ะ
ก็คือต้องตัด y แล้วมันก็จะเติม i แล้วก็เติม ne
เดี๋ยวสิ ไม่ใช่ พี่ขอเล่า story ของมันเลยเนาะนะโม ช่วยพี่ตอบหน่อยได้ไหมตรงนี้นะโม ได้ไหมตรงนี้ หรือต้องทบทวน ใครว่าทบทวนกดหนึ่ง ใครว่าทบทวนกดหนึ่งใครอยากพักกดสอง ตายแล้ว ตกลงว่าแล้วหนูรู้ไหมอะปลาเสือนี่ story คุยกันแบบนี้ค่ะทุกคนคะ ก็คือว่าอันนี้เป็นสรรพนามถ้าหนูยังจำไม่ได้เนี่ย หนูจะต้องยังไงหนูก็ต้องจำให้ได้เพราะว่านี้มันเป็นตัวหลักมากจำได้ไหมสรรพนามก็จะมีอะไร ฉันคุณเธอเขาอะไรอย่างเงี้ย ฉันภาษาอังกฤษว่าอะไรฉัน
I
เออคำถามนี้ง่ายสุดแล้วนะอ่ะโอเคนะ
I
I นะ ทีนี้ I เนี่ยมันเป็นประธานสังเกตนะ ถ้าเราพูดว่าฉันรักคุณพูดว่าไง พูดว่าไง
I love you.
I love you สุดยอดเนี่ย อันนี้คือประธานป่ะทีนี้ ถ้ามันเป็นกรรม กรรมนี่อยู่ตรงไหนของประโยค ใครยังไม่ได้ตอบช่วยตอบเลย กรรมอยู่ตรงไหนของประโยคปะเสือ กรรมมันจะอยู่ตรงไหนของประโยคคะอ่ะน้องนีนก็ได้กรรมอยู่ตรงไหนของประโยค น้องธัญญาก็ได้ ตอนนี้ใครที่มาช่วยพี่ตอบเร็ว กรรมอยู่ตรงไหนของประโยคคะกรรมค่ะ
U หรือเปล่า
กรรมใช่กรรมของไอคือมีค่ะ ค่ะมีค่ะ แล้วมีอยู่ตรงไหนของประโยคคะลูก หน้าหรือหลัง อ่ะมีเนี่ย มันมักจะอยู่ตรงไหนของประโยคหน้าหรือหลัง เอาง่ายๆอย่างนี้ก่อนอ่ะ
หน้า หน้า
กลางเหรอ
มีอยู่ตรงไหนของประโยค เป็นกรรมเป็นกรรมกรรมอยู่ตรงไหนของประโยคทุกคน iPad ช่วยหน่อยแพนด้ากรรมอยู่ตรงไหนของประโยคคะ กรรมอยู่ตรงไหนของประโยคคะลูก เร็วช่วยพี่ตอบหน่อยน้องม่อนน้องข้าวปั้นข้าวปั้นโชว์เลยเร็ว ตอนนี้ต้องการเสียงของทุกคนนะคะ ต้องการเสียงของประชาชนเร็ว
หน้า
กรรมกรรมต้องอยู่หลังจำตรงนี้ต้องแบบว่า
สุดท้าย
ต้องอยู่ข้างหลัง
สุดๆเลยนะ เออ อย่าลืมเลยนะ คุณรักฉันพูดว่าไง you love I ได้ไหม
You love me. You love me.
you love me
I love you.
หนูจำเลยว่าในระดับแบบเนี่ย
You love me.
ตรงเนี้ยที่หนูกำลังเรียนอยู่เนี่ย อันเนี้ยคือประธาน อันเนี้ยคือกรรม และกรรมมันจะอยู่ด้านหลังประโยค โอเคไหมคะ
หลัง
ประโยคค่ะ
หลังประโยค
เอานะจุดนี้ของชีวิตก่อนลูกนะจุดนี้ของชีวิตหนูต้องเอาช่องตรงนี้ไปก่อนนะคะI กับ me ก่อนประธานกับกรรมก่อน โอเคนะคะ และต่อมาค่ะ พี่จะต่อแล้วนะคะ ทีนี้เนี่ย ภาษาอังกฤษมันจะมีลักษณะของการเป็นเจ้าของก็คือคำว่าของฉัน ของฉันของฉัน เราพูดว่าไงของฉันน่ะ สมมติหมาของฉันเราใช้ I dog ได้ไหมหมาของฉันใช้
My dog.
I dog ได้ไหมเออไม่ได้จำไว้เลยเราจะใช้ my อันนี้คือการแสดงอะไรคะ
My my
แสดงอะไรคะ แสดงอะไรคะ แสดงความเป็นอะไรคะ
ไม่รู้ เจ้าของ
เออ จดแรงๆทุกคนแสดงความเป็นเจ้าของตรงนี้วันนี้ต้องเอาไปนะคะ ต้องเอา I me my ก่อน เดี๋ยวยังไงเนี่ย เดี๋ยวพอเราจบไลฟ์วันนี้พี่จะทวนให้ตรงนี้เลยว่า
My
เฮ้ย นอกจาก I แล้วมันก็จะมี you ใช่ไหมแล้วก็มี we อะไรอย่างเงี้ย หนูต้องจำตรงนี้ได้ หนูต้องแบบว่าเนี่ย ประธานกรรมเจ้าของต้องเอาตรงนี้ไป ตรงนี้จะเป็นความรู้ที่จะอยู่กับหนูไปตลอดชั่วชีวิตนะคะ ชั่วกาลนานต้องเอาตรงนี้ไป สรุป my คืออะไรนะทุกคน ตอบดังๆตอบแรงๆ
แสดงความเป็นเจ้าของ
เออ my คือการแสดงความเป็นเจ้าของดังนั้นหมาของฉันพูดว่า
My dog.
My dog ดีมาก อ่ะ ขอคนอื่นขอน้อง น้องเหมยพูดแล้ว อ่ะ มี อันนี้เหมยก็จะได้ทบทวนไปเบาๆ อ่ะ จุดจุดจุดคือใครคะ จุดจุดจุด
คนที่ใส่แว่น
จุดจุดจุดคือใครอ่ะนะโมเหรออ๋อนะโมนะโม รถของฉันพูดว่าไง
No.
รถของฉันพูดว่าไง รถของฉัน
เออไม่รู้ไม่อยากบอก
เฮ้ยตอบหน่อยสิ
เอา
รถของฉันอ่ะเพื่อนๆช่วย
My car.
my car ดีมาก ก็ต้องแบบ this is my car อย่างเงี้ย หนูอยากจะเป็นเจ้าของอะไรหนูก็ใส่ my ไปด้านหน้าไป
แสดงความเป็นเจ้าของแล้วครับครู
เอออะไรที่เป็นของเรา ใช่ใช่ใช่
เจ้าของมีนามรับ
ปากกาของฉันพูดว่าไง
My pen.
เออ ประมาณนั้น คือสรุปอันนี้เป็นอะไรนะ อันนี้เป็นประอะไรนะ ประ
ประธาน
ธานมีเป็นอะไรนะ
เป็นกรรม
เป็นกรรมแล้ว mine เป็นอะไรนะ แสดงความ
เป็นเจ้าของ
เป็น เลิศมาก โอเคค่ะ และเมื่อกี้พี่บอกว่ามันจะมี mine อีกตัวหนึ่งนะคะ อ่ะถ้าเป็น mine แบบนี้นะคะ คือจำไว้เลยอย่างเงี้ย กับอันเนี้ยก็คือสิ่งที่มันเหมือนกัน คือมันแสดงความเป็น
เจ้าของเหมือนกัน
เจ้าของเหมือนกันจดค่ะ นะคะ ว่านี่คือการแสดงความเป็นเจ้าของเหมือนกันนะคะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร ตัวนี้จะไม่มีคำนามมาวางด้านหลัง โอเคไหมคะใช่บอกว่าพี่บอกว่า this car is mine อย่างเงี้ย
รู้
เห็นไหมเห็นไหมเห็นความแตกต่างไหม
ถ้าเป็น
คือ
my ก็คือต้องมี
ใช่ใช่ถ้าเป็นอ่ะ
นายอยู่ข้างหลัง
ถูกต้อง ถ้าเป็น my จะมีคำนามก็คือสิ่งที่เราเป็นเจ้าของอ่ะอยู่ด้านหลัง แล้วถ้าเกิดเป็น mine คืออะไร คือจะไม่มี คำนาม
ไม่มีนายอยู่ข้างหลัง
มาวางด้านหลังแล้ว นี่คือจุดที่หนูต้องเอา นี่คือความแตกต่างระหว่าง my กับ mine ที่ข้อสอบออกบ่อยมาก พี่บอกเลยแม้ว่าเราจะโตเป็นผู้ใหญ่ หรือแม้แต่เราจะไปสอบเข้ามหาวิทยาลัย ความรู้ตรงนี้จะต้องมาตั้งแต่วันนี้ไปจนกระทั่งถึงวันที่หนูสอบเข้ามหาวิทยาลัย และต้องอยู่ไปชั่วชีวิตนะคะ ดังนั้นเรียนวันนี้คุ้มมากจริง ๆ เป็นความรู้ที่หนูได้ไปแล้วมันจะอยู่กับหนูไปตลอดชีวิต มันจะอยู่ไหมเนี่ยลูก
ตลอดชาติ
ต้องตลอดใช่ใช่ใช่ต้องตลอดชาติเลยอะลูกนะคะ นี่คือเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ดังนั้นวันนี้นะคะ พี่ก็จะให้เนี่ยตรงเนี้ยประธานกรรมนะคะ โอเคไหมคะ หนูต้องจำประธานกรรมและเจ้าของได้สำหรับวันนี้ นะคะ สิตานันสมทรงมีรุ่นพี่มาสวัสดี สิตานันสมทรงนี่ เรียนที่นี่นานมากนะคะ เรียนตั้งแต่เป็นเด็ก ตอนนี้เรียนผ่านไปอยู่กับสิตานันสมทรงนี่ถ้าเราดูในคอมเมนต์ใน Facebook นี่อยู่กับพวกเรามา ประมาณสิตานันน่าจะเรียนกับพี่มากี่ปีได้แล้วอะ เกิน5น่าจะถึง10 ปีแล้วอะสิตานันถึงเกือบถึง10แล้วอะ นะพี่ก็ทักทายสวัสดีด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้หนูจะต้องฝึกนะคะ ในเรื่องของคำสรรพนาม พี่ขอแค่ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตรงนี้พอนะคะ ในตัวอื่นๆ นอกจากฉันมันยังมีคุณ แล้วมันก็ยังมีพวกเรา มีพวกเขา แล้วก็มีเขาผู้ชาย
You
ผู้หญิง
they
อะไรอย่างเงี้ยเนี่ย พวกเนี้ยคือสิ่งที่หนูต้องจำให้ได้
her
อ่ะช่วยเขียนให้พี่หน่อยได้ไหมว่า
him
นอกจาก I ยังมีอะไรบ้าง นอกจาก I you แล้วมีอะไรบ้าง ช่วยเขียนให้พี่หน่อยในช่องแชท เดี๋ยวเราจะตัดไลฟ์ไว้เท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะตัดไลฟ์ไว้เท่านี้อ่ะมีใครอยากไปคอมเมนต์อะไรรีบคอมเมนต์ด่วนๆ ใช่ มี they มี they แล้วมีอะไรเอกมีอะไรมีพวกเราอ่ะพวกเราภาษาอังกฤษว่าอะไร พวกเราเร็ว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 
We.
เออเนี่ยอย่าเลยอย่าลืมตรงนี้ I you we they แล้วอะไรเขาผู้ชายเขาผู้ชาย
He, she, it.
He เอออารมณ์เนี้ย
แล้วก็ she แล้วก็
อารมณ์เนี้ย
it
เดี๋ยวเราจะมาหาว่ากรรมของพวกนี้คืออะไร แต่พี่รู้ว่าบางคนทำได้ เขียนกรรมไหมพี่เลยได้ไหมสำหรับบางคนที่ทำได้ บางคนยังงงๆอยู่สลึมสลือไม่เป็นไรนี่ยังเช้าอยู่นะคะ แต่คนที่ทำได้ช่วยเขียนมาเลยว่ากรรมอยู่ตำแหน่งไหนของประโยคพี่พูดประโยคสุดท้ายแล้วกรรมอยู่ตำแหน่งไหนของประโยคพูดมาตอบเลย
ด้านหลัง
เออสังเกตนะวันนี้นะพี่ค่อนข้างจะซีเรียสกับตรงนี้มาก
ซ้าย
เพราะมันจะต้องเป็นความรู้ที่จะอยู่กับเราไปชั่วชีวิตนะคะทุกคนของบางอย่างคือมันต้องได้ตั้งแต่วันนี้นะคะทุกคนอ่ะใครได้เขียนกรรมมาค่ะ ว่ากรรมของ I คืออะไรกรรมของ you คืออะไรใครไม่ได้ไม่ว่ากันค่ะ แต่ขอคนที่ได้ก่อนนะคะ ทุกคนพี่ตัดไลฟ์ก่อนนะทุกคนนะคะอ่ะก็เดี๋ยวเราก็ไลฟ์กันเรื่อยๆทั้งวันนะเนาะก็วันนี้พี่ว่าพวกหนูก็คงไม่ทำอะไร พวกหนูก็อยู่บ้าน ถึงแม้จะเป็นวันหยุดอะไรก็ตาม ถูกต้องไหมคะ ทุกวันเป็นวันหยุดเหมือนกันตอนนี้ไม่มีความหมาย
หนูพูดเลย บ้านเต็มหัวไปหมดละ
เด็กจะหายเมื่อไหร่
อะไรนะอะไรนะ
การบ้านเต็มหัวไปหมดแล้ว
อ๋อการบ้านเหรอ ใจเย็นๆ ไม่เป็นไร เออตรงนี้เรามาเรียนกันเพื่อพัฒนาตัวเองนะคะทุกคน โอเค พี่นุ้ยตัดไลฟ์ก่อนนะคะ ก็บ๊ายบายน้องๆในไลฟ์แล้วก็น้องๆที่อยู่ใน Zoom ก็ stay tuned กันต่อไปนะคะทุกคน เขียนกรรมไหมพี่ด้วยจ้ะในช่องแชทค่ะด่วนๆค่ะ น้องเหมยเขียนได้แล้วค่ะทุกคนจ้ะตัดเลย